ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเวียงหนองล่องนะครับ มีคนกวยจากเขมร เดินทางมาสู่ ภาคเหนือ ดูบรรยากาศของตลาดเวียงหนองล่องกันนะครับ ตลาดเช้าวันอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งมีหนึ่งครั้งไป
ตลาดนะ ต้องตรง
ตอนนี้ไม่เช้าแล้วสายแล้ว มีเซเว่นด้วยนะครับ ตลาดก็คึกคักอำเภอเล็กนะ แต่ตลาดใหญ่
ที่ส่วนมากครับ ทำลำไยมะม่วง
อ่า
แล้วก็ ผลไม้
มีไม้ด้วย โอ้ไม่ใช่อำเภอเล็กด้วยนี่ตลาดใหญ่จริงไง เราก็จะเข้าไปสู่นะครับ